ครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่ผมจะไปฟังบ่อยๆ แล้วทำอยู่จริงๆ มันเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็คือผมก็จะไม่คิดมาก ก่อนตื่นเนี่ย ผมก็จะอ่ะรู้แหละว่าตัวเองค่อยๆตื่นก็จะผ่อนคลายครับ แต่ข้อแรกที่จะทำก็คือจะหมั่นสำรวจครับ สิ่งที่มันเป็นเจตนาเป็นความต้องการที่แท้จริงของเรา เราเกิดมากับเรื่องนี้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ เจตนาที่แท้จริงของเราคืออะไร แล้วไปหมั่นพัฒนาเป้าหมายก็คือความฝันความต้องการต่างๆ หลอมรวมให้เป็นเป้าหมาย มันคือนอนแล้วก็นึกจริงๆ นั่งแล้วก็นึก แล้วก็เขียนออกมาจริงๆนะครับ จากนั้นครับ ข้อที่สองนะครับ สิ่งที่ทำอยู่บ่อยๆก็คือตอนนี้เลยนะครับ ที่จะฝึกสำรวมระวัง ไม่ให้ชั่วทั้งต่อตนเองและผู้อื่น มันคืออะไรครับ มันคือการที่เราทำให้การที่เราจะไม่ชั่วต่อตนเองและผู้อื่นเนี่ย คม ผมสารภาพว่าผมไม่ใช่คนดีนะครับ คือการที่ไม่ใช่คนดีนั่นแหละทำให้เราเผลอทำทำไม่ดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่น แต่การที่เราสำรวมระวังนะครับ เราเตือนตนเองเราหยุดก่อนนะครับ จากที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจะดึงมาใช้ในข้อนี้ต่อไปครับ กายวาจาใจดีหลักนี้ครับ อยากท่านลองตอบด้วยตนเองก่อน ข้ามไปสู่จุดที่สี่ก็คือตอนนี้เหมือนกัน ที่จะดูให้ดีก่อนแล้วเลือกให้ดี แล้วใส่ใจนะครับ พาไปถึงจุดที่ติดเครื่องและงอกดีจริงๆ แล้วก็ความฝันนะครับ เป้าหมายผมก็คืออยากเจอใครสักคนครับ เรามาร่วมกันครับ ร่วมดูให้ดี ร่วมเลือกให้ดี แล้วร่วมใส่ใจไปถึงจุดที่จะติดเครื่องและงอกงามต่อไป จุดที่ช่วยง่ายๆก็คือรู้ว่าคนเราเกิดมาครับ เราทำทำอะไรทั้งดีและไม่ดีมาเยอะ แล้วสิ่งทั้งหมดเนี่ยตกผลึกกลายมาเป็นฉากกรรมตรงหน้า รับก็คือรับกรรมตรงหน้าเนี่ยต้องรับให้ดี รับต้องรู้ชั่ว ก็คือรู้ว่าอ๋อไอสิ่งที่ใครเข้ามาว่าเราเนี่ยแน่นอน ถ้าเราดีจริงเนี่ยจะไม่มีใครมาว่าเราหรอก ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำตอนนั้นเป็นสิ่งที่ผิด แต่ด้วยผลพวงกรรมของเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปทำไม่ดีกับคนที่เขาไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะแต่เราไปทำกับเขา ก็เราต้องเจออย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ด้วยเข้าใจนะครับ รับรู้ชั่ว รู้เลยว่าอ๋อเราอย่าชั่วนะนะครับ เราอาจจะเป็นทำชั่วมาก่อนก็ได้ ลุกรู้ดีก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราดูแล้วเลือกให้ดี แล้วก็ไปต่อให้ดีถึงจุดที่เข้าจุดติดเครื่องแล้วงอกงามนะครับ นี่คือลุกรู้ดีแปลว่าอะไรครับ งานมีงานทำมีอะไรทำทำมีฉากกรรมที่โผล่เข้ามา ถ้าดีทำให้ดี ถ้าไม่ดีปรับให้ดี รับมือมันให้ดีพูดง่ายๆนะครับ รับรู้ชั่วลุกรู้ดี แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดที่บอกว่าลุกรู้ดีคืออะไร ก็คือผมอยากที่บอกอะอยากซื้อที่ดินล้อมรั้ว แล้วอยากทดลองร่วมกับใครสักคนที่เป็นสัตว์ประเสริฐจริงๆ สัตว์ประเสริฐก็คือสัตว์ไม่ประเสริฐคืออะไรครับ มีคนบอกว่าชีวิตคนไม่มีอะไรมาก กิน ขี้ มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็นอนแค่นั้นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่ทั่วไปของคน แล้วถามว่ามันต่างจากสัตว์มากไหมล่ะนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าสัตว์ประเสริฐคืออะไร อ๋อ ทำตัวเองให้ดี ฉลาดร่วมเป็นทีมที่ดีเชื่อมโยงกันนะครับ ทำการกินอยู่บ้านเรือนให้สะอาด กินอยู่ดีเรียนรู้ฝึกสร้างดีนะครับ จากนั้นฉลาดเชียร์กันชื่นชมกันพัฒนาเครื่องมือระบบบรรยากาศนะครับ ฉลาดร่วมพัฒนาบุญปัญญาบารมีไปด้วยกัน แล้วสิ่งที่จะช่วยให้ทำได้ ผมไม่เคยทำได้ครับ แต่เมื่อผมฉลาดที่จะคิดให้ดี พูดให้ดี แล้วไปทำให้ดี ถึงจะทำได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่ผมได้แต่คิด แล้วไม่นำสิ่งที่คิดนั้นไปพูด ไม่นำสิ่งที่พูดนั้นไปทำ กายวาจาใจดี คนเราครับ แค่คิดดี เปลี่ยนเป็นดีไม่ได้ ต้องพูดให้ดีด้วย แค่คิดดีพูดดี ก็ยังเปลี่ยนเป็นดีได้ยาก ต้องไปลงมือทำ ลงมือทำดีจริงๆ ลงมือทำดีให้เป็นเครื่องมือ เป็นระบบ เป็นบรรยากาศ เป็นชุมชนของพวกเรา ผมอยากเจอใครสักคนครับ ที่จะมาร่วมเป็นญาติ เป็นมิตร เป็นคู่รักที่จะจริงใจซึ้งใจ และถูกคอเข้าขายิ่งขึ้นนะครับ คือคนเราเนี่ย เราคุยกันได้ไม่เก่งหรอกครับ คุยกันได้ไม่ดีหรอก แต่การที่เรามาคุยกัน มาร่วมทำงาน มาร่วมออกแบบ มาร่วมพัฒนาอะไรไปด้วยกัน เราจะถึงจุดที่ถูกคอและเข้าขา เราทำแบบนี้ไปบ่อยๆ แล้วผลมันดียิ่งขึ้น ทั้งผลประโยชน์และความพึงพอใจร่วมกันเนี่ย มันงอกงามยิ่งขึ้น ความชัดเจนแบบดีๆ มันดียิ่งขึ้น เราจะไปถึงจุดที่ถูกคอเข้าขาเสร็จใช่ไหมครับ จะเป็นถึงจุดที่ทุ่มกันมาทั้งตัว เทกันมาทั้งใจ ก็คือเราจะไม่อยากไปกินข้าว ไม่อยากไปเที่ยวเล่น ไม่อยากเดินจูงมือกับใครอีกแล้ว แต่อยากเดินจูงมืออยากเที่ยวเล่น อยากร่วมไปกับคนกลุ่มนี้ นั่นแหละครับ ถึงจะพัฒนาไปถึงจุดที่จริงใจซึ้งใจ ซึ่งมันจะไปถึงจุดนั้นได้ก็จะนำคำตอบจากวิดีโอที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสี่ มาตอบในวิดีโอที่ สิบห้า นี้ ผมอธิบายได้ไม่ดีนะครับ แต่มันคือการฟังแล้วทำอยู่ทุกวัน อ๋อ นี่คือเจตนาที่แท้แท้จริงของเราจริงๆเหรอ ที่เราจะไปคดโกง ที่เราจะไปทำร้ายคนอื่น เพื่อสิ่งที่เราต้องการ เพื่อความต้องการทางเพศ ถามเจตนาของตนเองก่อนนะครับ แล้วเราจะถามเจตนาของตนเองได้ยังไง ทุกเช้าครับ ทุกเหตุการณ์ครับ เราถามเจตนา เรารู้เป้าหมายของเรานะครับ มันทำไม่ได้หรอก เพราะเราเนี่ยเป็นทาสของความอยาก ทาสของกาม ทาสของความไม่รู้นะครับ แต่การที่เราสำรวมระวังนะครับ สงบใจเย็นๆนะครับ ทำคุณสมบัติของการกรองตนเองให้คมก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำไม่ได้หรอก แต่การที่เราฝึกคิดให้ดี พูดออกมาให้ดีอย่างชัดเจน ออกแบบวางแผนให้ดี เราไปทำทันที แล้วทั้งหมดมันจะง่ายเมื่อไหร่ครับ เรามาร่วมคิดให้ดี ออกแบบวางแผนให้ดี คุยกันให้เข้าใจไปเลยนะครับ แล้วไปทำจริงๆ ทำให้ดียิ่งขึ้นทั้งอารมณ์ ทั้งพลัง อาการสภาพ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีได้ง่าย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทีมการเมืองที่ทำการเมืองแบบสร้างสรรค์ คือเราไม่มีวาระซ่อนเร้นในพรรคการเมืองของเรา แรกๆเราอาจจะแบบไม่ได้รับการเลือกตั้งมาก แต่ต่อไปจากการทำงานด้วยสภาพของความเป็นจริง เราจะไม่ด่าครับ เราจะไม่บอกว่าอ๋อยืนหยัดทุกคนต้องทำตามฉันนะ คนที่ทำไม่ทำตามฉันผิดนะครับ ไม่ใช่ แต่การเมืองคือการที่เรามาร่วมกัน แน่นอน พรรคของเราสิ่งดีๆเราทำไว้แล้วนะครับ แต่เวลาที่เราไปทำงาน เราต้องไปเชื่อมกับคนอื่น เราบอกให้กับคนที่เลือกเรามาเนี่ยเข้าใจ เข้าใจตั้งแต่ต้นว่า เราจะเป็นพรรคการเมืองที่ยืดหยุ่น แต่พรรคการเมืองของเราเนี่ย เราจะร่วมคิดกันให้ดี ร่วมวางแผนให้ดี ตกลงกัน ทำการที่ตกลงอย่างชัดเจน แล้วไปลงมือทำจริงๆ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ คู่รักที่มาเจอกันครับ ผ่านการถามเจตนาระหว่างกัน เข้าอกเข้าใจกันอย่างดี เราไปร่วมทำกันอย่างดี ดีแค่ไหนอ่ะ มันจะมีเสียงรบกวนไม่เป็นไรนะครับ เครื่องอาจจะร้อนเพราะว่าอัดต่อเนื่องมาทั้งวัน แต่เราก็จะอัดไปให้ถึงเฉลย คือหลังจากที่ทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ค้นพบอะไรบางอย่างที่ดีกว่านี้อีก ก็เลยมาบอกในวิดีโอที่ สิบหก สิ่งนี้ผมก็ทำนะครับ ทำอยู่ทุกวันนะครับ ฟังแล้วก็ทำอยู่ทุกวัน ขอบพระคุณจริงนะครับ ไม่ต้องบอกต่อวิดีโอนี้นะครับ ไปบอกต่อวิดีโอที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ให้ญาติได้คิดเองก่อน มีเสียงรบกวนจริงๆครับ